สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวพาม่วน มื้อนี้หมูน้อยพาไปจังหวัดอยุธยานั่นเองเนาะ ซึ่งว่าหมูน้อยจะไปเฮ็ดบุญ ไหว้พระเฮ็ดบุญ หลักๆก็คือไปไหว้พระเฮ็ดบุญนั่นแหละ ส่วนที่เหลือหมูน้อยจะพาไปไส จะพาไปกินข้าวอยู่ไส ฝากติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ สำหรับใผที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูน้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป ตอนนี้หมูน้อยขอโตนั่งรถไปก่อน และแล้วตอนนี้หมูน้อยก็ฮอดคาเฟ่รักษ์นาเนาะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ติดกับทุ่งนาหั้นนะ เดี๋ยวหมูน้อยพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่าจะเป็นจั่งใด บรรยากาศข้างในโคตรดีเลยอะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มๆแด่เบิดมื้อ หมูน้อยก็เลือกหม่องนั่งได้แล้วเนาะ บ้านกลางนาว่าซั่น ค่าบริการของเพิ่น 350 บาท จะมีน้ำให้สองแก้ว ส่วนที่เหลือคือชาไทย หรือว่าหมูน้อยสั่งมาเองเนาะ แล้วหมูน้อยก็ได้สั่งกับข้าวมากินนำ ก็คืออันนี้จะเป็นข้าวราดแกง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว สั่งบะหมี่แห้ง แต่ได้บะหมี่น้ำ <laughs> เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้กินข้าวแล้วเนาะ อาหารก็ปกติ น้ำก็ถือว่าโอเค บรรยากาศ ถ้าที่ไผคิดว่ามาเพื่อบรรยากาศนะ บรรยากาศหลักพันแน่นอน <laughs> แต่ตอนนี้หมูน้อยก็ได้ถ่ายรูปกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ หมูน้อยก็จะไปต่อ ไปไหว้พระต่อเนาะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้อยู่วัดไชยวัฒนารามเนาะ หมูน้อยก็ได้แปลงโสม สวยงามอลังการบ่ <laughs> เดี๋ยวหมูน้อยพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างในวัดเนาะ จะเป็นวัดที่เก่าแก่สมัยก่อนๆพู้นแหละ สมัยเก่าๆพู้นแหละ เดี๋ยวหมูน้อยจะแพนบรรยากาศข้างในให้เบิ่งอีกเนาะ มันจะมีหลายๆหม่องเลย ตอนนี้หมูน้อยก็ได้ชมบรรยากาศข้างใน ได้ไหว้พระอีหยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ถ่ายรูปกุ๊บกิ๊บแหน่หน่อยนึง เดี๋ยวต่อไปหมูน้อยจะพาไปวัดพระศรีสรรเพชญ์เด้อ ไปนำกัน ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่วังช้างเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยก็ได้ซื้อตั๋วแล้วเพื่อจะไปขี่ช้างหรือไปนั่งช้างนั่นเอง เดี๋ยวเฮาต้องได้ไปต่อคิวอยู่บ่องหั้นเนาะ เพื่อจะไปนั่งช้าง
ขาขวาก็เหยียบหลังช้างนั่งเลย ขวาเหยียบหลัง
ไม่กล้าขวาซ้าย
เหยียบขวาไปเลยค่ะ
ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่เทิงช้างแล้ว โคตรแบบ นั่งแบบ <laughs> โคตรจักสินั่งจั่งใด โคตรตื่นเต้นสุดๆ เลย เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่นั่งเนาะ ก็ตึกๆ ตึกๆ <laughs> ตอนนี้หมูน้อยก็ได้อยู่วัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยพาไปเก็บบรรยากาศข้างในเด้อ <laughs> หลังจากที่หมูน้อยได้ชมบรรยากาศข้างในวัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะออกจากวัดพระศรีสรรเพชญ์ไปวัดอีกวัดหนึ่งต่อ แต่ว่าหมูน้อยหั้นบ่ฮู้ดอกว่าจะไปวัดใด เพราะว่าบ่ได้แพลนเมี้ยนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อว่าหมูน้อยจะไปวัดใด และแล้วตอนนี้หมูน้อยก็อยู่วัดมหาธาตุเนาะ ห่างจากวัดพระศรีสรรเพชญ์ประมาณ 5 นาทีหมูน้อยมาฮอด วัดมหาธาตุ เขาเจ้าว่าจะมีพระพุทธรูปที่อยู่ต้นไม้ เดี๋ยวหมูน้อยจะพาไปเบิ่งเด้อว่าพระพุทธรูปจะอยู่ตรงใด แต่ตอนนี้ยังมึนๆ อยู่ว่าจะไปทางใดดี และข้างหลังหมูน้อยก็คือพระพุทธรูปที่ขึ้นอยู่ต้นไม้เนาะ หลังจากที่หมูน้อยเบิ่งบรรยากาศในวัดแล้วเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ หิวจนไส้จะขาดละ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าหมูน้อยจะไปฮ้านใด และแล้วตอนนี้หมูน้อยก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หมูน้อยว่าจะไปหาวัดที่ถวายสังฆทานได้ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็ตกแด่ วัดเพิ่นก็มีเวลาจำกัดที่เพิ่นปิดเนาะ บางวัดก็ปิด 5 โมง 6 โมง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหมูน้อยจะไปทันวัดใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิไปวัดใด ขอให้การค้าการขายมีแต่ความสุขความเจริญ ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะ หมูน้อยก็จะเข้าไปไหว้พระก่อน แต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบฝนตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวไปไหว้พระก่อนเด้อ ว่าจะมาโฮมพระเจดีย์ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ปิดละ ปกติเพิ่นจะ หม้องนี้จะเป็นแบบหม้องที่ซื้อพระโฮมเจดีย์เนาะ แล้วก็เอาไป เพิ่นจะเอาไปแบบ เอาไปห่อพระพุทธรูปที่นอนอยู่หม้องนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้ปิดไปแล้ว หมูน้อยก็ได้อยู่วัดพนัญเชิงแล้ว ซึ่งว่าหมูน้อยถามเขาเจ้าเมื่อตะกี้ สังฆทานนะได้ปิดให้ถวายสังฆทานแล้วเนาะ แต่ว่าหมูน้อยจะเข้าไปไหว้พระข้างใน เพราะว่าไหว้พระอีหยังเขาเจ้ายังเปิดให้ไหว้อยู่เป็นปกติเนาะ ย่างเข้ามาเบิ่งกันเด้อ การเที่ยวหนึ่งมื้ออยุธยาของหมูน้อยก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มันเฟลแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าตัวเองบ่ได้ถวายสังฆทาน มีแต่ไหว้พระ แต่ก็ยังดีเนาะ ได้ไหว้พระแน่หน่อยหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมูน้อยเด้อ ตอนนี้หมูน้อยขอตัวกลับบ้านก่อน ค่ำแล้ว